สามารถเปิดรับลมได้ครับผม Panoramic Sunroof รถเป็นสีขาว เบาะเป็นสีแดง สเปคนี้สวยมากครับ ไฟหน้าเป็นไฟซีนอนครับผม นี่ครับท้ายหล่อๆเลย แล้วก็คันนี้ จะได้เป็นโช้คBilstein ครับผม Bilstein นุ่มหนึบ ขับดีแน่นอนฮะ ไม่แข็งไม่กระด้างครับผมตัวนี้อัปเกรดมา ใช้งานได้ทุกวันครับผม นี่ครับจะเป็นเข็มขัดยื่น จะมีโหมด manual ครับผม สามารถเล่น paddle shift ได้เดี๋ยวผมสตาร์ทเครื่องนะครับ เป็น push start ด้วยคันนี้ ไฟขึ้นครบครับ นี่ครับจะเป็น บวกลบเนาะ paddle shift ขับสนุกครับผมคันนี้ สามารถเปลี่ยนโหมดได้ Sport โหมด manual แล้วก็ Eco จะประหยัดน้ำมันครับผม